อะไรนะฮะเดี๋ยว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 เฮ้ยเขาโกรธพี่หรือโกรธที่พวกนี้มันเป็นตุ๊ด <laughs> เสียงเขาเหมือนโกรธหรือว่าคุณอยากดมเองไหม เก่งจริงคุณก็เดินขึ้นมาสิ
ไปไหนเออเลยเอ้ย พี่ครับพี่อยู่นี่ครับอยู่นี่ฮะ เลยเลยเลย
คุณคะ คุณ พฤติกรรมคุณรั่วกว่าชุดที่คุณแต่งอีกนะคะเนี่ย อะไรนะคะ เปล่าค่ะ เออเมื่อกี้เสียงเป็นอะไรคะ พอดีลำโพงแตกค่ะ พอดีลำโพงแตกนี่ไม่ต้องเสียงสองนี่เสียงเบอร์แปดเลยนะคะ โอ้ยอย่าสลัดมากค่ะเดี๋ยวเหากระเด็น คุณคะ คุณคะ
มีน้อยแต่ใช้สอยเยอะ
บอกตรงๆเลยค่ะว่าของคุณดูไม่ใหญ่แต่ไข่ดูน่ารัก คุณคุณอยากพิสูจน์ไหมคะ คุณจะจกเองหรือว่ายังไงคุณอยากจกใครคุณชี้เลย ชี้เลย นักดนตรีก็ได้คุณชี้เลย มือทำเป็ดก็ได้ เป๊กเป๊กเป๊ก
อ่า
เขา request นายอ่ะ ออกมาดิออกมาดิใช่เขาเรียกนายอ่ะ
โอ้ย
มีใครอีกที่คุณอยากพิสูจน์ฮะ
นี่ไม่ใช่ทำเป็ดแล้ว
มันคืออะไรฮะ
นี่มันปี่พาทย์วงใหญ่
โอ้โห
ปิ๊กยืนตรงกากบาทยืนตรงกากบาทเอาล่ะทำใจดีๆไว้มีอะไรพี่จะบอก
อะไรอ่ะ
เขาพกแท็บเล็ตไปอีกสองอัน โอ้ยบ้าบอหอมจัง คน คุณต้องพิสูจน์คุณว่ามือทำเป็ดเป็นหรือเปล่า เขาจะไม่ขัดขืนคุณคุณอยากจะล้วงเขาตรงไหนอยากจะจับเขาตรงไหนคุณเอาเลยคุณเอาเลยคุณเอาเลย
ดูเหมือนคุณแม่จะอยากเอาเอง เรื่องนี้คุณแม่ต้องพูด
บอกเลยว่าทำเองไม่ได้สมภารไม่กินไก่วัด งั้นรบกวนคุณเช็คหน่อยเถอะค่ะว่านั่นไอ้โต้งหรือว่าลูกเจี๊ยบ เอาล่ะยืนอยู่กับที่ปิ๊กยืนอยู่กับที่ อ่ะเดี๋ยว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 คนอะไรแล้วผ้าเอาผ้าบังแล้วชักของตัวเองดีกว่า
แม่ถ้าหนูยาวขนาดนั้นไม่ต้องหาผัวแล้ว
คุณชอบชอบคุณเป็นจริงไหมเนี่ยคุณไม่เป็นหรอกเมาหนวดขนาดนี้น่ารักมากเลยชื่อคุณอะไรคะ
ชื่อแจ็คกี้ครับ
กดเสียงต่ำทำไมเนี่ยคุณคะคุณอยู่ในส่วนไหนของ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 เพศนะคะ
เป็นอาชีพเพศที่ลื่นไหลครับรับตามงานจ่าย
เป็นอาชีพเพศที่ลื่นไหลรับตามงานจ่าย
วันไหว้ผมไม่รับ
คุณคะถ้าวันโกนคุณไม่ถอนหมดเหรอคะเนี่ย
เท่าที่เหลือก็แสบมากพออยู่แล้วครับผม
คุณคะ คุณว่าเขาเป็นไหมคะคุณว่าเขาเป็นไหมเป็นไหมเป็นไม่เป็นคุณพูดมาคุณว่าเขาเป็นหรือเปล่าเป็นหรือเปล่า
เป็น
เป็นหรือเปล่า
ไม่ได้เป็นผู้ชายค่ะ
ไม
เอ่อ เอาดิ
มาดิมาดิเขาพูดไม่ได้เป็นผู้ชายแล้วปล่อยเพลงมาเลย
เออเออโอ้โห โอ้
ไม่ช่วยเพื่อนหน่อยเหรอ หยุดก่อน เอ่อ เดี๋ยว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  น้องๆจ้า หนูที่นั่งกันสี่คนตรงนี้ลูก
คุณจะอธิบายกับเด็กว่าอะไรครับคุณเป็กกี้
รถรถโรงเรียนไม่มารับเหรอ
เอ่อ เพิ่งหันมาเห็นน่ะ
<laughs> เขานั่งอยู่ตั้งแต่เริ่มโชว์แล้ว
แม่แม่มีเยาวชนด้วย
เอ่อจำอะไรได้บ้างเนี่ย ตื่นขึ้นมาแล้วจะไปเล่าให้คุณครูที่โรงเรียนฟังว่าไงเหรอวันจันทร์พรุ่งนี้
แม่ไม่มีหลักฐานเลยเขาไลฟ์สดกันหมดอ่ะ
คือไลฟ์สดไม่เท่าไหร่แต่ความทรงจำของเด็ก มันจะอยู่ไปอีกนานเลย หนูคะชื่ออะไรคะลูก
ฟ้าค่ะ
น้องฟ้า เมื่อกี้ฟ้าเห็นอะไรบ้างคะ
เห็นทุกอย่างเลยค่ะ
น้องเห็นรถเบนซ์หรือรถ บี เอ็ม ครับผม
เห็นหมดเลยค่ะ
ฟ้าเมื่อกี้พี่ก็ถามว่าเห็นรถเบนซ์หรือ บี เอ็ม ฟ้าเห็นอะไรคะ
เรือหางยาว
เรือหางยาว คุณคุณลงไปเลยนะแล้วคุณเอาเรือหางยาวคุณลงไปด้วย โอ้โห คุณคะ คุณยังอยากจะแดนกันอีกไหมคะเนี่ย ไม่เหน็ดไม่เหนื่อยบ้างเหรอคะ ถ้าคุณไม่เหน็ดไม่เหนื่อย เราอยากจะบอกคุณว่าเราเองก็ไม่เหน็ดไม่เหนื่อย แม้แต่นิดเดียว เพราะว่าพวกเราเหนื่อยมาก แต่เราจะทำเพื่อคุณ amwish ตกลงผู้บริหารชื่ออะไรคะเนี่ย แล้วเคยเจอกันแล้วด้วยนะครั้งที่แล้วว่า พี่คะพี่อยู่ไหนอะไฟมันมืดนะน้องไม่เห็นพี่เลยอะและอีกอย่างหนึ่งผู้ชายที่น้องยังไม่เคยได้น้องก็จำหน้าไม่ค่อยได้ด้วยอะ งั้นเพื่อเป็นการให้เราจำกันได้ครั้งนี้เราไปลองเอากันดูไหมคะ เออหมายถึงเอาอกเอาใจอะค่ะ พี่ถาเพลงอะไรคะ ประมาณนี้เนาะประมาณนี้ไหมคะเป็นแฟนคลับพี่เจเจตริน พี่ตุ้ยระหว่าง slow motion กับประมาณนี้เอาอะไรก่อน อะไรนะ slow motion เหรอ คิดว่าร้องไม่ได้เหรอ ใช่ร้องไม่ได้ เล่นได้ไหมเอาดันเล่นได้ร้องได้เลยงั้นนะมา เอ้ยฉันเป็นอะไรกับจตุรงค์อะ มา